สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 12 อันดับตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆที่บ้านเพื่อนๆมีจุดอับสัญญาณ Wi-Fi หรือเปล่าครับ มันจะทำให้เราเล่นอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่ราบรื่นเลย หรือเราจะเป็นที่จะต้องส่งสัญญาณ Wi-Fi ไปที่ไกลๆครับ ปัญหาทั้งหมดนี้สามารถแก้ไขได้ครับ โดยการใช้ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ที่มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งในปัจจุบันมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ทั้ง 12 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi รุ่นไหน ก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ และในปัจจุบันตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด 12 อันดับตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ 12 เครื่องขยายสัญญาณ Wi-Fi repeater ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามารถขยายสัญญาณ Wi-Fi ได้ทั้ง 5G และ 2.4G สามารถเพิ่มสัญญาณที่เสถียรได้ 1,200 Mbps โดยครอบคลุมเต็มรูปแบบ 360 องศา และยังมีเสาอากาศภายนอกถึง 4 เสาที่แข็งแกร่ง สามารถเข้ากับเราเตอร์ของเราได้ 99% พร้อมทั้งมีตัวบ่งชี้สัญญาณอัจฉริยะ ช่วยคุณค้นหาตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับการครอบคลุมของ Wi-Fi ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์สวยงาม ผลิตจากวัสดุอย่างดี มีให้เลือก 2 สีคือสีขาวกับสีดำครับ ราคาอยู่ที่ 580 บาท อันดับ 11 ตัวขยายสัญญาณ G-Cool ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานได้ดี สามารถขยายสัญญาณได้ทั้ง 2.4G และ 5G หมดปัญหาสัญญาณ Wi-Fi อ่อน หรือไม่แรงในบางจุด มีเสาอากาศให้มาถึง 4 เสา สามารถส่งข้อมูลได้ถึง 2,000 Mbps ครอบคลุมพื้นที่ได้ไกล การติดตั้งก็ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก ทำงานผ่านแอปพลิเคชัน รองรับอุปกรณ์ได้สูงสุดถึง 1,000 เครื่อง โดยใช้งานพร้อมกัน โดยระบบสามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้โดยอัตโนมัติอีกด้วย ดังนั้นจึงเหมาะกับบ้านหลังใหญ่ที่มีห้องซับซ้อน ทำให้สัญญาณอาจส่งไม่เสถียรและไม่ถึงครับ ราคาอยู่ที่ 339 บาท อันดับ 10 ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi Ampliflier Pro 1,200 เมกสามารถรองรับสัญญาณได้ทั้ง 2.4G และ 5G สามารถกระจายและขจัดจุดอับสัญญาณ Wi-Fi ได้อย่างได้ผล เพื่อการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างไหลลื่น ออกแบบมาให้มีเสาสัญญาณถึง 4 เสา สามารถขยายสัญญาณ Wi-Fi ได้ 1,200 เมตร ครอบคลุมพื้นที่ได้ถึง 3,000 ตารางเมตร การติดตั้งก็ง่ายแค่เสียบปลั๊ก ขนาดเล็กน้ำหนักเบาใช้พื้นที่น้อย ดีไซน์สวยงามใช้วัสดุอย่างดี โดยรองรับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อพร้อมกันได้สูงสุดถึง 64 อุปกรณ์ ตั้งค่าเครือข่ายได้อย่างง่ายดายผ่านแอปพลิเคชัน ราคาย่อมเยา น่าใช้มากครับ ราคาอยู่ที่ 549 บาท อันดับ 9 ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi N Repeater ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาถูกและขายดีมากๆ โดยรุ่นนี้รองรับสัญญาณ 2.4G ตัวเครื่องมีขนาดเล็กและออกแบบให้ติดผนัง ง่ายต่อการติดตั้งและการใช้งาน มาพร้อมด้วย 4 เสาอากาศขยายสัญญาณ สามารถส่งสัญญาณได้ถึง 1,200 Mbps สามารถใช้งานได้กับทุกเราเตอร์ ดีไซน์สวยงาม ใช้วัสดุอย่างดี มีความทนทานและระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี สามารถใช้งานในพื้นที่ที่อับสัญญาณ ให้การเล่นอินเทอร์เน็ตของคุณไม่สะดุดและลื่นไหลมากๆครับ ราคาอยู่ที่ 309 บาท อันดับ 8 ตัวขยายสัญญาณ Picklink LV WR09 ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นราคาประหยัดและมียอดการสั่งซื้อสูงครับ โดยรุ่นนี้รองรับสัญญาณ 2.4G เท่านั้น แต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตเพราะคลื่น 2.4G มีความทะลุทะลวงมากกว่าคลื่น 5G ครับ ออกแบบมาให้ง่ายต่อการติดตั้งและการใช้งาน มีขนาดเล็กและการออกแบบติดผนังทำให้ง่ายต่อการปรับใช้ ให้สัญญาณถึง 1,200 Mbps โดยมีเสาสัญญาณที่ให้มาถึง 4 เสา วัสดุที่ใช้มีความแข็งแรงทนทาน และรุ่นนี้ราคายังประหยัดอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ 319 บาท อันดับ 7 ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi repeater 300 Mbps บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีราคาถูกที่สุดใน 12 อันดับ และเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมมากๆ โดยรองรับสัญญาณ 2.4G เท่านั้น แต่ก็เล่นเน็ตได้อย่างราบรื่นครับ สามารถขยายสัญญาณ Wi-Fi ได้ถึง 300 Mbps ดีไซน์เล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายและประหยัดเนื้อที่ วัสดุมีความแข็งแรงและทนทาน ใช้งานก็แสนง่ายเพียงแค่เสียบปลั๊ก และสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ ใครที่ชอบของดีราคาประหยัดใช้รุ่นนี้ไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ 949 บาท อันดับ 6 ตัวขยายสัญญาณ Wavlink AC 600 ครับ โดยรุ่นนี้มีความโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นเป็นอย่างมาก เพราะสามารถติดตั้งบริเวณนอกอาคารหรือสถานที่กลางแจ้งได้ เพราะตัวเครื่องสามารถกันน้ำกันฝุ่นและที่สำคัญยังกันฟ้าผ่าได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีช่อง GND สำหรับสายดินและพอร์ต ทั้งยังรองรับ PoE ที่ส่งกระแสไฟฟ้าเข้ากับแลนได้โดยตรง สามารถกระจาย Wi-Fi ครอบคลุม 200 เมตร สามารถใช้งานได้ทั้ง 5G และ 2.4G ให้ความแรงของสัญญาณ 500 Mbps ใครที่จำเป็นต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตกลางแจ้งและพื้นที่สัญญาณกว้างๆ ใช้รุ่นนี้ไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ 1,400 บาท อันดับ 5 ตัวขยายสัญญาณ mercusys ME30 AC 1200 เป็นอีกหนึ่งแบรนด์คุณภาพ มั่นใจได้เพราะนำเข้าโดยบริษัท TP-Link ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน โดยใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เสียบปลั๊กในพื้นที่สัญญาณ Wi-Fi ไปไม่ถึง และมีไฟ LED บอกสัญญาณตำแหน่งที่ติดตั้งที่เหมาะสม สามารถขยาย Wi-Fi ได้ 1,200 Mbps และตั้งค่าขยายสัญญาณง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่ม WPS ภายในไม่กี่วินาทีเท่านั้น รองรับสัญญาณ 5G และ 2.4G ดีไซน์เรียบหรูสวยงาม เข้ากันได้กับทุกพื้นที่ในบ้านครับ นับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีคนใช้เยอะ และมีคุณภาพสูงครับ ราคาอยู่ที่ 639 บาท อันดับ 4 ตัวขยายสัญญาณ mercusys MW 300 RE เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาไม่แพงจากแบรนด์คุณภาพ ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัด สามารถติดตั้งได้สะดวก ไม่เปลืองเนื้อที่ ทั้งยังมีเสาอากาศในตัว สามารถพับเก็บได้ง่าย ขยายสัญญาณไปได้ไกล และยังถูกพัฒนาขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีเฉพาะ ช่วยเสริมให้สัญญาณกระจายได้ไกลกว่าเดิม รองรับเฉพาะสัญญาณ 2.4G ความแรงของสัญญาณ 300 Mbps นอกจากนี้ยังมีไฟ LED แสดงสถานะว่าพื้นที่เหมาะสมกับการติดตั้งหรือไม่ เหมาะกับการใช้งานทั่วไปทั้งในบ้านและห้องพักครับ ราคาอยู่ที่ 310 บาท อันดับ 3 ตัวขยายสัญญาณ TP-Link RE 305 AC 1200 เป็นสุดยอดตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi จากแบรนด์ TP-Link ที่หลายคนรู้จักกันดี สินค้ามีคุณภาพและได้มาตรฐาน สามารถขยายสัญญาณ 2.4G และ 5G และสามารถขยายสัญญาณได้ถึง 1,200 Mbps มาพร้อมไฟสัญญาณอัจฉริยะที่ช่วยในการค้นหาที่ตั้งสัญญาณ Wi-Fi ที่ครอบคลุมได้ดีที่สุด สามารถใช้งานได้กับทุกเราเตอร์ ดีไซน์สวยงามดูทันสมัยใช้วัสดุอย่างดี ใช้งานก็แสนง่ายเพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นครับ ราคาอยู่ที่ 259 บาท อันดับ 2 ตัวขยายสัญญาณ Xiaomi Wi-Fi Ampliflier Pro เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากสุดยอดแบรนด์จากประเทศจีน ที่หลายคนไว้วางใจ โดดเด่นในเรื่องคุณภาพและมาตรฐาน และมียอดขายถล่มทลายเลยครับ โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่รองรับ 2.4G เท่านั้น แต่ก็เป็นรุ่นคุณภาพราคาประหยัด และสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างราบรื่น สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ Wi-Fi ได้ถึง 64 ตัว อีกทั้งยังง่ายต่อการติดตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน Mi Home และยังมีฟีเจอร์ Wi-Fi Roaming เป็นการขยายสัญญาณโดยไม่ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่ให้เมื่อยครับ ให้ความแรงของสัญญาณ 2.4G ที่ 300 Mbps ครับ ราคาอยู่ที่ 285 บาท อันดับ 1 ได้แก่ ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi Xiaomi Range Extender AC 1200 ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์คุณภาพอย่าง Xiaomi โดยรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า ให้สามารถรองรับสัญญาณ 2.4G และ 5G ใช้การเชื่อมต่อแบบ Dual Band ที่ความเร็วสูงสุด 1,200 Mbps ขยายสัญญาณในมุมอับได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาพร้อมกับพอร์ต Ethernet ที่รวดเร็วสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบมีสายได้ ตัวเครื่องแสดงสัญญาณอัจฉริยะ ช่วยเลือกสถานที่ที่เหมาะสมในการติดตั้ง นอกจากนี้ยังแจ้งให้ทราบถึงสถานะการทำงานของตัวขยายสัญญาณ ติดตั้งใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Mi Home ดีไซน์สวยงามใช้วัสดุอย่างดีแข็งแรงทนทาน นับเป็นรุ่นยอดนิยมและมีการสั่งซื้อสูงครับ ราคาอยู่ที่ 659 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google 10
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลที่ผมนำมาเสนอ เพื่อนๆใช้ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi อยู่หรือเปล่าครับ หรือกำลังจะหาซื้ออยู่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนครับครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ทั้ง 12 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย